ก็ซื้อโทรศัพท์มาให้พ่อหนึ่งเครื่อง เจ้าของเพลินเลยโนเกียหนึ่งจุดสี่ ของเดิมซื้อไปให้มันเล็กไปหน่อย บอกอยากได้ใหญ่ๆ วันนี้ซื้อ หกจุดห้า นิ้วมาให้เลยของโนเกีย หนึ่งจุดสี่ เอาไว้พ่อใช้เล่นเพลินๆ แก้เครียด อ้าวไฟมาแล้วเออ ดีไหมพ่อตัวนี้ ดีตัวเก้าเยอะไหม
ใช้ได้ ใช้ได้
อืมใช้ได้หรือดี เนี่ยดูแมวมัน แมวมันก็อยากเล่นด้วย มีสี่ตัวหายไปสักตัวเลยเออ
ยกเลิก
ฮะ อืมดูเล่น YouTube
เฟซบุ๊ก
เล่น Facebook เล่น YouTube จากโทรศัพท์ ไปแก้เครียดเล่น ซื้อโนเกีย หนึ่งจุดสี่ ของใหม่เลยตอนนี้จริงๆ โทรศัพท์โนเกียนี่ก็ชอบอยู่แล้ว สเปค แรมสอง รอมสามสิบสองนี้ก็ ใช้ได้เลย